เออสวัสดีครับ
ดีครับพี่
เออไม่ทราบวันนี้จะทำอะไรฮะ
เอ่อได้ข่าวว่าตัดผมสวย
สุดยอดครับร้านนี้ครับ
เอาวันนี้ตัดให้ผมสวยๆนะครับ
ตัดให้สวยๆน้องใช้คำพูดผิดหรือเปล่าเขาไม่ได้ตัดผมน่ะให้หล่อๆ
เอาสวยๆดีกว่าพี่
เอาสวยๆ
อ่า
จะไปโชว์แฟน
ใช่
แฟนเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ฮะ นี่น้องเป็นเหรอเนี่ย
เป็นกระบี้
อุ๊ยพูดเป็นเล่นไป
ทำไมฮะ
เป็นจริงเหรอ
จริงค่ะ
พี่ก็เป็น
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 ตายแล้วเปลี่ยนร้านดีกว่า
อ้าวทำไมอ่ะ
โอ้
เอ้างูไม่ชอบงูเหรอ ตายแล้วหน้าตาก็ดีดี
พี่ครับผมช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับพี่ครับช่วยด้วยครับโอ้พี่ครับช่วยด้วยครับผมพี่ช่วยด้วย
เฮ้ยมีอะไรมีอะไรน้องใจเย็นๆจะกระทืบเองเหรอ
มีคนจะกระทืบผมพี่จะกระทืบผม ครับผม
เฮ้ยเองมาถูกที่แล้ว
ครับ
ต้องการความช่วยเหลือได้บอกพี่เองจำพี่ได้ไหม
อ๋อ ใครวะเนี่ย
จะ
อะ
ปั้นแน่ปั้นบางบัวทอง
ผมเคยดูพี่ทุกเทปบ้าๆบอ
ใครบอกแล้วกูไม่ใช่ตลก
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เป็นนักเลงหัวไม้น้องมีใครทำไรอ่ะ
พี่ ผมจะโดนกระทืบป่ะพี่
ใจเย็นๆน้องประวัติพี่นี่ไม่ธรรมดา
เป็นไงพี่
สิบสี่ปีเต็มๆในบางขวาง
โห พี่ไปทำอะไรในนั้นน่ะ
พี่ติดคดีเว้ย
คดีอะไรพี่
สาดน้ำสงกรานต์
โอ้ แค่สาดน้ำติดคุกได้ไง
ฟังให้ชัดก่อนสาดมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ขับมาร้อยเจ็ดสิบ
เหรอ
เสียหลักพุ่งไปชนคนเจ็ดคนตายสนิท
ตายหมดเลยเหรอ
นอกนั้นยังไม่พอกระเด็นไปโดนรถปิกอัพ
เหรอ
ปิกอัพเลยแถเลยฉลับปั๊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 บพุ่งลงในปั๊มแก๊สระเบิดทั้งปั๊ม
โอ้ โอ้โหสวยซับสวยซ้อนพี่เอ้ย
นี่อย่าว่าแต่จิ๊กโก๋แถวนี้เลยถ้าบอกว่าเปิ้ลบางบัวทองเท่านั้นนะลาบคาบยี่สิบคนพี่ก็เจอมาแล้ว
ครับผม อย่าบอกนะพี่อยู่ในอยู่ในยี่สิบคนอะ
ไม่ใช่ไอ้นั่นมันมุกตลก
เหรอ
มันนะยี่สิบแต่พี่มาสองร้อยกว่า ยังไงก็ต้องเละเฮ้ยเดี๋ยว
คนพูดผิดคนแล้ว อะไรล่ะพี่
นอนเฉยๆ
พี่
ไม่ต้องกระดุกกระดิกตัวไม่ต้องเสียงเสริงอะไรไม่ต้องเลย
พี่จะช่วยผมได้ไหม
ไอ้พี่พี่จัดการเอง
พี่ต้องสัญญาว่าอย่าบอกมันนะ
จะไปบอกมันทำไมแล้วพี่จะช่วยเองทำไมอ่ะ
ถ้าพี่บอกมันพี่เป็นหมาเลยนะ
เป็นหมา
ครับผม
โถ่เอ้ยเอานอนนอนนอน
สัญญาพี่จับมือจับมือก่อน
เออเออพี่สัญญาพี่ดาพี่ช่วยเอง
หอมแก้มด้วย
หน้าอย่างกระโจกเดือด
โอ้โหพี่
นอนนอนเดี๋ยวเฉยๆนิ่งๆนิ่ง
ครับพี่ครับครับผม ครับพี่
ๆอย่ากระโดดกระดิกนะเว้ย
ไม่กระดุกกระดิกครับผม
อย่าส่งเสียง
ครับผม
คุมไว้ นอนเฉยๆนิ่งๆ มาแล้วเว้ยโอ้ยมาจริงด้วย
เฮ้ยตามมามันเข้ามาในนี้แหละไหนวะจะไปไหนรอด
อ่าอ่านะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรคุณ
เห็นใครวิ่งเข้ามาในนี้ไหม
อะไรของคุณเนี่ยถือโอ้ถือปุ้งถือปืนอ่ะนี่อาวุธสงครามหรือเปล่าเนี่ยติดคุกแล้วบุกรุกนะเนี่ย
ไม่ใช่ บุกรุกได้ไงผมตามคนร้ายมา
เอ้ยไอ้น้องเอ็งเก่ามากเหรอวะเอ็งดูหน้าพี่ชัดๆเอ็งดูชัดๆ
ไอ้เปิ้ลบางบัวทอง
เอ้ยจำได้ดีว่า
ก็เห็นหุ่นอย่างนี้ต้องใช่แน่นอนอยู่แล้ว
แล้วทำไม
มีใครวิ่งเข้ามาในนี้หรือเปล่า
เฮ้ยไม่มุงไม่มีอะไรละไปละไปไหนก็ไป
ไปดูดิ
ทำไมทำไมวิ่งเข้ามาแล้วทำไมมันมีเรื่องอะไรกัน
ผมจะมาตัดผมที่นี่แหละ
เออ
มันกระชากกระเป๋าผมไป
ใส่หมวกวะ
ใส่หมวกใส่หมวก
ใส่แว่นสายตา
แว่นสายตาตัวสูงสูง
หน้าปุปุ
นั่นแหละนั่นแหละ
เนื้อตัวเหม็นเปรี้ยว
เออนั่นแหละ
สกปรกโสโครก
โอ้โหมันไม่
ในชีวิตไม่เคยใส่กางเกงในใช่ไหม
มันเคยอาบน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิมันทำอะไรนะ
มันกระชากกระเป๋า
ไอ้เว้ยเลวมากเลย
นี่ ถ้าพี่บอกผมนะ ผมให้หนึ่งพัน
ให้พันหนึ่ง
จริงๆนี่
จริงนะ
เอาไปเลย
อย่าโกหกนะ
ไม่โกหกก็นี่ไง
<laughs> มันไม่ได้ไปไหนหรอกมันนอนอยู่นี่ไง ไป
ไอ้เปิ้ล
ลงมาลงมา
ไอ้เปิ้ล
ทำไม
มึงบอกยังไม่บอกใครไง
กูให้มึงสองร้อย
ให้ค่าอะไร
ค่ายาเพราะว่าเดี๋ยวมึงจะต้องเจ็บมากกว่านี้ไป
ไอ้เปิ้ลมึงเป็นหมา
ไม่สนใจมึงหมาแหมแค่ขับเป็นหมาล็อกไปเลย
โอ้พี่ครับ
<laughs> ได้ตั้งพันหนึ่ง พี่อย่าบอกใครนะเดี๋ยวพี่เป็นหมาโถ คำสาปแช่งแหมมึงพูดอย่างกับมึงวาจาสิทธิ์อย่างนั้นแหละ แหม เฮ้ยไม่นะ บ้าบ้า
สวัสดีครับ ร้าน จูบิลี่ ไม่จะลืมครับช่อง ไลท์จูบิลี่ ไม่จะหนุกไม่จะหนุกแน่ๆจะต้องครับจะแชร์ให้ผู้ใหญ่นะครับไลท์จูบิลี่ เย้